เราไปดูบอนสีที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับวงการว่านกันค่ะ ว่านกวักโพธิ์เงิน ว่านกวักโพธิ์ทองค่ะ เราไปดูกันค่ะ นี่คือกวักโพธิ์เงินค่ะ นี่คือกวักโพธิ์ทองค่ะ ว่านกวักโพธิ์เงิน ว่านกวักโพธิ์ทอง เป็นพืชตระกูลครึ่งว่านครึ่งบอน มีรูปใบคล้ายใบโพธิ์ ว่านกวักโพธิ์เงิน ก้านใบและใบมีลายแถบสีขาวสลับเขียว ว่านกวักโพธิ์ทอง มีก้านใบและใบ ลายมีแถบสีแดงออกชมพู ความเชื่อเป็นไม้มงคล เรียกทรัพย์ เรียกโชคลาภ นิยมปลูกคู่กัน ทำให้เกิดความรักความห่วงใยกัน กวักโพธิ์เงิน กวักโพธิ์ทอง ถือเป็นบอนสีอีกสายพันธุ์หนึ่งที่มีความสวยงามแบบเรียบๆ เป็นบอนสีที่มีพื้นฐานในทางความเชื่อ เสริมสิริมงคล หามาปลูกกันนะคะ ว่านกวักโพธิ์เงิน กวักโพธิ์ทองค่ะ